Chào các bạn สวัสดีครับทุกคนครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ ผมจะ พาท่านนะครับมาดูเนื้อหาในบทที่ 8 นะครับ แล้วก็ใน Dialog 4 นะครับ เรื่องของแองเจลา về khách sạn và กับทุยเซืองนะครับ ก็คือแองเจลากลับโรงแรมและพบกับทุยเซืองนะครับ แองเจลาก็คุยกับทุยเซืองนะครับสองคน ทุยเซือง Đợi Angela lâu chưa ทุยเซืองคอยแองเจลานานหรือยังนะครับคำว่านานหรือยังเนี่ยถ้าแปลไทยก็คือต้องแปลว่านานไหมใช่ไหมครับอันนี้แต่ว่าพูดแบบเวียดนามคือนานหรือยังนะครับ ทุยเซืองตอบว่า Khoảng 10 phút thôi นะครับประมาณ 10 นาทีเท่านั้นนะครับ อังเจลา thám hiểm Hà Nội một mình không sợ นะครับ แองเจลาก็พูดว่าตัวเขาเองเนี่ยตัวเธอเองนะแองเจลา thám hiểm นะครับก็คือแองเจลาสำรวจนะครับ thám hiểm คือ explore นะสำรวจฮานอยนะครับกรุงฮานอย một mình ด้วยตัวเองด้วยตัวคนเดียวนะครับ không sợ ไม่กลัวนะครับ ทุยเซืองก็ตอบว่าแองเจลา gan quá แองเจลากล้ามากนะครับแองเจลา có lạc đường không แองเจลาหลงทางไหมนะครับ แองเจลาตอบว่า có nhiều người giúp แองเจลา lắm นะครับ มี คนช่วยแองเจลา người มีหลายคนนะครับ แปลว่าอะไรมี หลายคนนะครับ nhiều người มากมีหลายคนมากนะครับ giúp แองเจลาช่วยแองเจลานะครับแปลอย่างนี้นะครับ Ngoài ra นอกจากนี้ Cũng có ก็ยังมีนะครับ người muốn tập nói tiếng Anh với อังเจลานะครับก็มีคนต้องการ ฝึกพูดภาษาอังกฤษกับอังเจลานะครับ vui lắm สนุกมากนะครับ ทุยเซียงก็ถามว่าแองเจลา muốn nghỉ một lát không แองเจลาอยาก พักสักครู่ ไหมนะครับสักหน่อยไหมนะครับแองเจลาตอบว่า không นะครับไม่แองเจลา đói rồi แองเจลาหิวแล้วนะครับ Mình đi nhà hàng nhé เราไปร้านอาหารนะนะครับ ทุยเซียงกันว่าดี ตกลงนะครับไปนะครับ Và xem đường phố lên đèn และนะครับและจะได้นะครับ xem đường phố ดูถนนหนทางนะครับ đường phố ทั้ง đường ทั้ง phố ก็คือถนนเนาะ xem đường phố ดูถนนหนทาง lên đèn ซึ่งแปลว่าขึ้นไฟนะครับ แต่ว่าในที่นี้ lên đèn แปลว่าเปิดไฟนั่นเองนะครับ lên đèn ขึ้นไฟ đèn นี่แปลว่าหลอดไฟนะครับ แองเจลาก็ตอบว่า và có hai cô gái vui chơi นะครับ และนะครับ ก็และมี hai cô gái คือสองสาวนะครับ cô gái คือผู้หญิงหรือสาวก็ได้เนาะ แต่ในที่นี้พูดทำนองว่า hai cô gái คือสองสาวนะครับ vui chơi ก็คือเที่ยวเล่นหรือสนุกสนานนะครับ Đến nửa đêm นะครับถึง เที่ยงคืนหรือถึงครึ่งคืนเนี่ยซึ่งก็คือถึงเที่ยงคืนนะครับ Thùy Dương ก็ตอบรีบปฏิเสธว่า không นะครับไม่ đến 11 giờ thôi ไม่นะครับถึงแค่ 11 giờ ก็คือ 11 โมง นะ 11 นาฬิกาซึ่งหมายถึง 5 ทุ่มนะครับ thôi คือเท่านั้นนะครับ Thùy Dương ไม่อยากอยู่ดึกนะครับ ส่วนข้างล่างก็เป็นคำแปลภาษาอังกฤษนะแต่ว่าในบทนี้มันพิเศษตรงที่ว่า ไอ้คำแปลเนี่ยมันหลุดไปอยู่ใต้ vocabulary ด้วยนะครับงั้นก็ ถ้าในเอกสารท่านมีก็ทำเครื่องหมายหน่อยก็ได้ว่าชี้ ไอ้ตัวบรรทัดที่หลุดไปเนี่ยให้กลับมาอยู่ตรงนี้นะครับ ตามอ่านทีหลังจะได้ไม่สับสนนะครับ ที่มาดู vocabulary นะครับ thám hiểm นะครับแปลว่าสำรวจนะครับ sợ แปลว่ากลัวนะครับ กันแปลว่ากล้านะครับ Lạc đường หลงทางครับ Giúp แปลว่าช่วย Ngoài ra แปลว่านอกจากนี้นะครับ Tập คือฝึก Tiếng Anh ภาษาอังกฤษ Nghỉ แปลว่าพักผ่อนนะครับพัก ถัดมานะครับคำที่ตอบรับแสดงว่าคำว่าอือคำว่าเออเนี่ย แปลว่า yes นะครับแต่ว่าใช้กับ เพื่อนที่สนิทกันเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นทางการก็คือคำว่า dạ หรือคำว่า vâng นะครับที่จะใช้แทนคำนี้นะครับ ถัดมาครับ lên แปลว่า ขึ้น หรือว่าเปิดไฟก็ได้นะครับ turn on on นี่แปลว่าขึ้นนะแต่ว่า turn on คือเปิดไฟก็แปลใช้คำว่า lên เหมือนกันนะครับ Cô gái นะครับก็คือ ผู้หญิงอายุน้อยๆนะครับก็คือ young girl นะครับ Vui chơi ก็คือ have fun คือเที่ยวเล่นหรือว่าสนุกสนานนะครับ Nửa nửa นี่แปลว่าครึ่งนะครับแล้วก็ nửa đêm คือครึ่งคืนนะซึ่งแปลว่าเที่ยงคืนนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับมาดู language point นะครับ using ngoài ra นะครับเราใช้ ngoài ra เนี่ย to add some information of what you are mentioning นะครับ ในการเพื่อนะครับ add some information เพิ่มข้อมูลบางอย่างนะครับ ให้กับ what are you mentioning คือสิ่งที่คุณกำลังพูดถึงนะครับ คุณพูดถึงอะไรแล้วก็นอกจากนี้ใส่เข้าไปนะครับ Ngoài ra นะครับ Họ rất tử tế นะครับนอกจากนี้พวกเขา สุภาพมากนะครับ tử tế นี่แปลว่าสุภาพนะครับ Rất แปลว่ามากนะครับ ถัดมานะครับ Ngoài ra họ rất hiếu khách นะครับ นอกจากนี้พวกเขาเป็นมิตรนะครับ hiếu khách มากนะครับ Tử tế นี่แปลว่าสุภาพ hiếu khách แปลว่า เป็นมิตรนะครับ มีคำศัพท์อื่นไหมจบบทพอดี ครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับมีเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ Chào các bạn.